สวัสดีปีใหม่กับทุกท่าน วันนี้วัดบ้านดอนก็มี การทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะเพื่อเป็นสิริมงคลประจำปีใหม่ วันนี้ก็มีญาติโยมชาว Doncaster มากันค่อนข้างเยอะ ก็เราจะเริ่มต้น บิณฑบาตปีใหม่กันตั้งแต่นี้นะเจริญพรจ้ะ โอ้ญาติโยมใส่บาตรกันเยอะแยะไปหมดเลย อ่าสาธุ
อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต
ทันตาสันติเก ยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม โนภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังค ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร นะโมตัสสะภะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังสุกุละจีวรานิ
ปังสกุละจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
กับคนหัวใจดอก สร้างหัวมันมันถอกคือคำขวัญประจำใจ ชุดที่ใส่ก็บาดใจจิโกเรียกตัวว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมาย ใส่ความเหงาได้เงาชุบมา เพื่อคือจริงเราเพื่อคนเรา ทำไม การสาวจริงสิ่งคือเจยุคใหม่สีดำตลอดโบรักสีดำตลอดรักแค่ฮอดในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซโบรักสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ